ของเราเนี่ยกทมเนี่ยจริงๆประเทศไทยเนี่ยออกแบบถนนเพื่อรถพวกเราเข้าใจกันเพราะฉะนั้นนโยบายกทมเนี่ย เราไม่ได้แก้ไขเพื่อให้การจราจร หายติดขัดนะฮะคือเราไม่ได้แก้เรื่องรถแต่เราแก้เรื่องคน mobility ของเราคือการเคลื่อนที่ของเราคืออยากให้คนเนี่ยเดินทางสะดวกขึ้น ไม่ใช่ให้รถเดินทางเร็วขึ้น นะถ้าเอาคนไปที่ตั้งปุ๊บเนี่ยแม้ในการเดินทางโดยจักรยาน หรือการเดินทางโดยทางเท้าพวกเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเดินทางจากคนจากจุดมุ่งหมายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอ่ะให้มีความคล่องตัวสะดวกขึ้นนั้นจักรยานเป็นนโยบายที่สำคัญหนึ่งที่เรากรุงเทพมหานครให้ความสำคัญอยู่ ในสิ่งที่เราทำนโยบายที่เราทำใน5เรื่องของจักรยานเนี่ยไม่ว่าเรื่องถึงเรื่อง corridor นะ corridor ที่จะทำเนี่ยไม่ว่าทางริมคลองนะ หรือเส้นทางต่างๆก็ได้รับจากความร่วมมือจากกลุ่มภาคีจักรยานเนี่ยแหละต้องขอบพระคุณทางจิตอาสาที่มาช่วยกันแนะนำนะครับพวกเราแนะนำว่าเส้นทางที่ อยากเห็นอยากขี่ได้นะเส้นทางใกล้บ้านพวกนี้เป็นอย่างไรเราก็โจทย์จากเนี้ยจากความต้องการของพี่น้องเนี่ยที่ภาคีเครือข่ายที่ขี่จักรยานแนะนำเรามาเพื่อออกแบบที่ค่อยๆปรับปรุงไปอย่างคลองแสนแสบคลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าวพวกนี้ก็พยายามดำเนินการอยู่นะครับรวมถึงคลองย่อยต่างๆนั่นคือเรื่องที่หนึ่งคือ corridor เรื่องที่สองคือ first and last mile คือกิโลเมตรสุดท้ายที่เข้าบ้านเราช่วงทางสั้นๆเนี่ยพื้นที่ในชุมชนเราให้ขี่ในรอบบล็อกได้อย่างสะดวกสบายขึ้นอย่างปลอดภัยขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามเดินหน้าทำอยู่นะครับ ซึ่งนโยบายเองที่สอดคล้องกับ first and last mile คือ bike sharing คือการใช้จักรยานที่ อาจจะขี่สั้นๆก็มีการใช้จักรยานจอดตรงไหนก็ได้จอดที่จุดสะดวกอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็พยายามส่งเสริมเรื่องการใช้ bike sharing เข้ามานะครับ เรื่องที่ 4 คือเรื่องของจุดจอดจักรยานอันนี้ก็รับ feedback จากกลุ่มภาคีเครือข่ายช่วยแนะนำว่าจุดจอดอยู่ตรงไหนนะให้ปลอดภัยด้วยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนที่ 5 คือส่วนเส้นทางขี่ที่เราพยายามลง50 เขตอันนี้เป็นส่วนส่งเสริมทำให้ขี่ในรอบบ้านเราได้ขี่ในชุมชนเราปลอดภัยขึ้นอันนี้ feedback ว่าเส้นทางไหนควรขี่ได้ขี่ทำยังไงปรับปรุงอย่างไรก็อยากให้พวกเราที่อยู่ใน ชุมชนกันเองเนี่ยแนะนำผ่านสำนักงานเขตหรือผ่านภาคีเครือข่ายเราตั้งกลุ่ม CPU ขึ้นมาเพื่อช่วยลงไป50 เขตกระจายไปเพื่อรับฟังว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่อยากให้ทำเส้นทางรูปแบบอย่างไรเช่นง่ายๆทาสีตีเส้นให้มันชัดการแชร์ใช้พื้นที่ร่วมกันได้แนะนำเส้นทางที่ขี่ได้หลายตัวอาจจะขับเคลื่อนช้าไปหน่อยก็เดี๋ยวจะเร่งทำให้แต่สุดท้ายนี้คือกทมเนี่ยเราคิดเองไม่ได้หรอกเราก็ต้องเป็นตัวขับเคลื่อนโดยการใช้พวกเราช่วยแนะนำมาอันนั้นแล้วก็พยายาม เร่งรัดให้ชี้เป้าพวกเราชี้เป้าให้ตรงแล้วเรากทมช่วยทำให้มันเกิดครับต้องช่วยกันฮะ เมืองเปลี่ยนได้เพราะพวกเรานะฮะไม่เปลี่ยนได้เพราะกทมขอบคุณครับ